สวัสดีครับเพื่อนๆ ก่อนนอนคืนนี้ผมมีพระสมเด็จมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ องค์นี้ต้องบอกว่าไม่ใช่พระองค์ยี่สิบห้าล้านนะฮะไม่เหมือนเลยนะครับ ไม่เหมือนเลยเนื้อคนละเนื้อเลยครับผม แต่ก็เป็นพระที่ผมชอบนะครับผม เช่ามาเป็นสิบปีแล้วผมชอบแรกๆผมชอบเนื้อสไตล์อย่างเงี้ยขาวๆเป็นปูนๆขาวๆอย่างเงี้ย ครับ นี่ครับ แล้วก็มีมวลสารเยอะๆเงี้ยผมชอบสไตล์เงี้ย เพื่อนๆเห็นนั้นชอบมันผมเปล่าไม่รู้นะ แต่ที่เนี่ยไม่ใช่ องค์ยี่สิบห้าล้านนะครับผมต้องบอกเงี้ย ที่ว่ากำลังเป็นข่าวดัง นี่ครับด้านหลังองค์พระ ก็ ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์ได้นะฮะ เรื่องสมเด็จก็เล่นแค่ชอบพอนะครับผม สวัสดีครับ